สวัสดีค่ะพบกับป้าถาชาแนลนะคะ วันนี้วันพระกินเจใช่ไหมคะ อันนี้ป้าถาก็ ทำไอ้ละลายน้ำพริกไว้นะคะป้าถาจะแกงมะเขือนะคะมะเขือเจนะคะ เริ่มเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ หม้อแบบนี้มันจะร้อนเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นป้าถากลัวละลายน้ำพริกไม่ทัน เพราะน้ำพริกเจมันจะเหนียวหน่อยป้าถาก็เลยละลายไว้ก่อน ไม่มีใช้น้ำมันนะคะป้าถาจะใช้น้ำมันได้น้อยที่สุด เมื่อเช้าป้าถาแกงส้มเจป้าถาทำคลิปลงไปแล้วนะคะ อันนี้จะแกงป่าป้าถาอยากกิน ก็คือเราอยากกินอะไรเราก็แกงของเราอะนะคะ ก็แค่ไม่ใส่ของที่มัน ที่เขาต้องห้าม ลูกชิ้นเจนะคะ ใส่เกลือชมพูก่อนพร้อมกันลงไปเลย อันนี้เป็นลูกชิ้นเจนะคะ ลูกชิ้นเจทำมาจากอ่าหัวบุก เดี๋ยวเราใส่พริกมะเขือเลยนะคะ นี่ค่ะ น้ำมันน้อยไปเนาะ แล้วก็เติมน้ำหน่อยนึง ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ รอให้มะเขือสุกสุกก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสกันต่อ เดือดแล้วนะคะ ป้าถาต้องใช้ผักสุกนะ ให้ผักสุกนิ่มเลยอ่ะ ปรุงรสแป๊บนึง ใส่กระชายกับพริกไทยนะคะพริกไทยอ่อน เพิ่มความเข้มข้นให้เขานิดนึง ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดลงไป สุกแล้วนะคะ แล้วก็เอา กะเพราลงไปเลยค่ะ น่ากินไหมคะ แกงป่ามะเขือใส่ลูกชิ้นเจของป้าก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ ของป้าบ้านป้าก็จะใช้ถ้วยขนาดประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้วยใหญ่มันก็ดูเลอะใหญ่เกินไปเนาะ ถ้ากินไม่หมดมันก็เสียดาย แล้วก็จะทำกันประมาณนี้ แต่ดูสิ ไม่ใช่ทำไม่ใช่น้อยนะ แต่ว่าถ้วยอ่ะ ดูเหมือนเล็ก แต่ว่ามันใหญ่นะคะ มันใหญ่ มัน มันเล็กแต่มันจุได้เยอะ เสร็จแล้วนะคะ กับข้าวป้าถาวันนี้ก็มีแกงป่าค่ะ แกงป่า เอ่อ มะเขือใส่ลูกชิ้นนะเจ แล้วก็อันนี้คือแกงส้มนะคะ แล้วก็จับฉ่ายค่ะ สามอย่างนะคะ วันนี้ ป้าถาก็ฝากกด love กดไลค์ กด subscribe ให้ป้าถาด้วยนะคะ ฝากคลิปป้าฐาปนี ชาแนลด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกท่านเลยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ